หนึ่ง
สวัสดีครับ
อาเจฟครับวันนี้มาเรียกเป็น
ครับ
brand ambassador
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ใช่มาจากอีสานด้วย
อ่า
Brand Ambassador
brand ambassador
ครับผม
แอล จีครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเป็นเรียกว่าแบรนด์ที่ทำงานมาด้วยกันยาวนานมาก แล้วก็เป็นแบบเอ่อเป็นพี่ๆ แอล จี แบบทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้เราได้มา represent ในเรื่องของอ่า Puricare ซึ่งเป็นเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะกับตอนนี้โคตรๆเลยเออ
จำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ
เป็นเหมาะกับตอนนี้มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบสัญญาณเตือนมาแบบบ่อยมากว่าเออแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า มันแรงขึ้นทุกทีทุกทีอะไรเงี้ย บางวันนี่คือแบบต้อง work from home อะไรหรือว่าหนาจนแบบเห็นในอากาศได้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมยิ่งยิ่งผมเนี่ยเป็นนักร้องต้องใช้ปอดบ่อยๆ ก็คือต้องแบบมีเลยอ่ะเออ
อ่าฮะแต่แอล จี เขาแคร์ทุกคน
ใช่
นะฮะเป็นไง
ใครไม่แคร์ แอล จีแคร์
อ่า อ่าเห็นไหมล่ะเห็นว่ามีสำหรับน้องแมวด้วยแล้วแบบ
ครับผม
เพราะคุณแมวคุณหมาได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้
ใช่ก็จะมีตัวที่เป็นแบบว่าเอ่อ Aerocat ซึ่งมันจะเป็นแบบว่านี่
นี่เลยข้างหลัง
อ่า
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น tower แมวด้วย ซึ่งน้องแมวจะชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ที่มันปีนป่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งตัวเนี้ยคือจะปรับให้อุ่นได้ด้วย ให้น้องแมวนอนแบบอุ่นๆได้ด้วย ก็คือกำจัดเรื่องขนเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เราด้วย แล้วก็น้องแมวด้วยในวางไว้ในห้องน้องแมวได้ด้วยใช่
เรียกว่าเทคโนโลยีของ แอล จี นี่คือล้ำมาก
ใช่ แล้วก็ปลอดภัยน้องแมวด้วยมันจะไม่มีมุมที่จะเข้าไปได้อะ
อ่าครับแต่ดี
อืม
เรียกว่าตอบโจทย์เรียกว่าตอบโจทย์เจฟเลยไหมเพราะว่าเราก็เป็นทาสคุณสัตว์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ก็คือตอบโจทย์มาก ๆ เลยอะผมอะคุณสัตว์
คุณแมว
คุณแมว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไงแบบเรา
เออ
อ๋อ
เราไปต่อกัน
ครับ
แมวมันแมวอ้วนไหนวะ
เออถ้าสมมติว่ามีเครื่องนี้มันจะดียังไง
อย่าทะเลาะกัน <laughs>
ถ้ามีเครื่องนี้ในบ้านมันจะดียังไงบ้าง
อ๋อมันผมว่าคือหนึ่งคือมันจะเป็นแบบที่ที่น้องแบบว่าได้มาพักผ่อนจริงๆแล้วก็แบบอ่าที่ที่สองคือกำจัดเรื่องขนด้วย
อืม
ที่มันจะลอยอยู่ตามอากาศอะไรเงี้ยเขาก็จะดูดเข้าไปด้วย
เออ
อืม
ซึ่งน่าสำคัญมากสำหรับใครที่เลี้ยงแมวจะรู้เลยว่าแบบห้องนั่งเล่นโซฟาอะไรก็แล้วแต่เต็มไปด้วยแบบขนอะไรเงี้ย
นี่แหละนี่แหละ
เออใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากแล้วก็สามคือเรื่องฝุ่น พี เอ็ม เราอยู่ในสถานที่ปิดเพราะฉะนั้นเราต้องมีเหมือนเอ่อเครื่องฟอกอากาศที่ค่อนข้างดีนิดนึงที่มันจะแบบ
อ่าฮะ
ช่วยจัดการเรื่องนี้ไปให้ได้ใช่
อ่าฮะแต่ดีไซน์ก็ทันสมัย
ใช่
มากๆเหมือนกันนะเป็นของตกแต่งบ้านไปในตัวด้วย
ใช่ เออใช่ดูดูดูสวยด้วยนะเออ
ใช่
ดูตั้งไว้แล้วดูแบบเอ้ยเออก็ดูหมายถึงพี่จะไปนอน
ไม่
เข้าไม่ได้ไง
แมวไปนอนใช่
ด้วยอ่ะ
ต้องต้องให้แมว
อยากให้เจฟฝากนิดนึง
ครับ
ฝากหน่อยครับ
ค่ะ
ครับผมก็ฝาก แอล จี Pure Care ด้วยคือเหมาะกับมันมีหลายหลายไลฟ์สไตล์มากๆ คือเลือกเอาเลยแบบว่าแบบทุกคนแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนก็คือเหมาะกับอันไหนก็คือได้เลย
อือฮึ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของปอดมากกว่าที่เราต้องแบบใส่ใจทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบหลายๆคนต้องออกไปทำงานไง
อืม
มันบางคนไม่มีทางเลือกก็คือต้องออกไป เพราะฉะนั้นก็เอ่อดูแลตัวเองดีๆในสถานที่ของเรา
อ่าฮะ
แบบเลือก choice ดีๆในการที่แบบเออเรามีเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบอุปกรณ์ที่เสริมเรื่องสุขภาพเรื่องปอดต่างๆ
อ่าฮะตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะฝุ่นเยอะเราเป็นไงบ้างครับผลกระทบบ้างไหม
ใช่ คือคันตามากผมอ่ะแบบคันตาจนแบบต้องเอาที่ล้างตามาแบบอะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วก็ต้องซื้อที่หยอดตาเพราะว่า ผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอฝุ่นหนักๆอย่างเงี้ยไม่ไหว
อะฮะ แต่เราเองก็ยังไม่มีงานแบบร้องเพลงแบบ
อืม
เอาต์ดอร์จริงจัง
งาน outdoor ที่จะต้องเจอฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ย
ยังไม่ค่อยเจอใช่แต่ว่าก็จะมีถ่ายรายการบ้าง
อืม
ที่แบบโหแบบกลางกรุงเทพอะไรเงี้ยก็มีแบบอย่างนั้นด้วย
อืม เออ
อะฮะ
ที่ช่วงนี้แบบต้องไปแบบทำหลายๆอย่างอะไรเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแบบใส่ใจตรงพอกลับมาบ้านก็ต้องแบบ
เรา safety ตัวเองยังไงเจฟเวลาต้องเจอสภาวะแบบนั้นเราเป็นนักร้องด้วยกล่องเสียงก็สำคัญอะไรเงี้ย
มัน อืม
อืมผมว่าหนึ่งคือบางบางอย่างอาจจะ save ไม่ได้ในจังหวะนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาบ้านก็เอาน้ำเกลือล้างจมูกหรืออะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่อาจมีเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบใช้แบบแมสในจุดที่เราแบบ
อืม
ต้องเปิดเปิดตอนที่เปิดจริงๆเท่านั้นอ่ะเออใช่เพราะฉะนั้นก็ทุกๆอย่างที่มันปิดช่องได้แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละที่แบบสัมผัสฝุ่นโดยตรงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบบ
อืม
clean ตัวเองเคลียร์ตัวเองแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มันแบบอากาศดี
จริงๆตัวเองตัวเจฟเองมีความ sensitive กับมันมากน้อยขนาดไหนหรือว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากน้อยขนาดไหน
อืม
ไม่ผมผมจะแบบไม่ไม่ถึงกับแบบว่าแบบเละเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือมีคันตา มีตาบวมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบน้ำมูกจามอะไรเงี้ยมีใช่
อือฮึ
ถึงขั้นต้องกินยาไหมคะเจ
กินยาครับกินยากินยาแก้แพ้ตลอดเลย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น
ใช่
ไม่กินยา เพราะมันก็มีผลกระทบเนาะ
ใช่อย่างอย่างแบบไปถ่ายรายการอย่างเงี้ยเมื่อวานก็มีมีจังหวะที่ต้องกินเหมือนกันใช่
เรื่องนี้คือไม่อยากให้คนไทยชินใช่ไหมคะกับการที่แบบเจอ
ผมว่าชินไม่ได้อะมันเป็นเรื่องของสุขภาพอะเออแล้วก็
อืม
ไม่ควรจะปล่อยผ่านมันไปพอพอเหมือนผมรู้สึกว่าพอมันมีกระแสมาช่วงหนึ่งมันก็เหมือนมีการจัดการเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมว่าเราต้อง concern มันในทุกๆ moment ดีกว่า
อ่า
เออไม่ว่าจะเป็นใครเพราะเพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่เรามองไม่เห็นก็จริงแต่มันฆ่าเราได้
อืม
แล้วมันร้ายแรงด้วย
เออ ร้ายแรงด้วยมันเป็นบ่อกเกิดของหลายๆโรค
อ่า
ถ้าปอดไม่ดีมันจะมีอีกหลายโรคเลยที่มันตามมา
อา
เรามีความเห็นกับการรักโลกหรือว่าการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้าง
ผมว่ามันก็คือเราไป
อืม
force ใครไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ในพื้นที่ของเราอะเราช่วยเท่าที่เราช่วยได้
อ่า
save ตัวเองด้วยแล้วก็ save สิ่งรอบข้างด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใครที่เป็นคนที่ทำแบบเกี่ยวกับสวนหรืออะไรเงี้ยก็เลิกเรื่องการเผาเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ก็แคร์เรื่องนี้ให้ให้มากขึ้นเพราะว่ามันมีคนได้รับผลกระทบตรงเนี้ยมากเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าใครแบบทำเกี่ยวกับการเผาก็ลองดูวิธีที่มันแบบปลอดภัยขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นด้วย
อา
อือฮึ ล่าสุด
ล่าสุด
เห็น
ครับ
ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ใน
ครับ
เขมจิรา
เข็มจีรามา
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเจ
Golden Time
ดีนะครับผมก็แบบแฟนๆคุณมาสอบไปเยอะเหมือนกันแปลกใจมาก
ฟสำหรับ moment นั้น
<laughs> แปลกใจมากด้วยเหรอ
<laughs> แฝงตัวไปแบบโอ้
เออ
มาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แต่ก็เป็นคือเหมือนแบบเราได้ไป support น้องๆที่เราเห็นบ้างแต่แบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นเก่งตั้งแต่แบบเก่งเริ่มแบบเออมาถ่ายด้วยกันแล้วแบบเออแล้วก็เออเห็นน้ำปิงที่แบบเริ่มพัฒนาขึ้นมาอะไรผมรู้สึกว่าเออน้องๆก็เต็มที่เราก็แบบไป
วัน
support น้องๆอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
กับการเชื้อชวนคือตกปากรับคำเลยตั้งแต่ชวน
เก่ง
ใช่น้องเขามาจีบครับน้อง
เอาเฮ้ยพี่เก่งเขามา
น้อง
ก็เอาวิธีการจีบ
จีบแรงมาก
น้องเขาน้องๆเขามาจีบที่คอนเสิร์ต
จีบยังไง
เพื่อนคนหนึ่งใช่
เออ
ใช่
เขาจีบเขาจีบยังไงคะ
เขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไง
พี่เจฟวันเนี้ยว่างไหมอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไม่ว่าง
<laughs> ได้ไหมแต่เหมือนว่าเราไม่เคยปฏิเสธใครเลยนะ
<laughs> แล้ว ไม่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 จริงๆอ่ะมันจะมีงานหนึ่งที่ต้องแบบไปกลับแบบอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ manage ให้มันมามาทันให้ได้ใช่
แต่ก็มีความผิดพลาดบนเทคนิคบนเวที
เอ
อยู่ด้วย
อก็ของผมใช่ไหมใช่ก็คือด้วยด้วยด้วยความที่มันแบบอาจจะมีหลายเวอร์ชันอะไรเงี้ยด้วย backing track อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ เปิดผิดเวอร์ชันหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยแล้วตอนนี้มันยังไม่มาเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วเนี่ย คือมันจะมีแบบท่อนลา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 มันมาตั้งแต่แบบช่วง verse เลยผมก็เลยงงว่าเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีความงงนิดนึงว่า ยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ manage ไปตามนั้น
เออ
เอาตัวรอดไปตามนั้น
หลายคนชื่นชมความเป็นศิลปินของเราที่ The Show Must Go On อะไรเงี้ย
ชิน
คือผมเจอบ่อยไงครับไม่รู้ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับกู <laughs> ใช่ใช่เรื่องนี้เกิดกับผมมากบ่อยมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคแต่มันไม่ควรเป็นเรื่องที่ควรจะชินอ่ะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ต้องรับให้ได้ใช่
อ่า
วิธี
ครับ
อืม
วินาทีนั้นเราตกใจไหมคะตอนที่มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น
เออผมมีตกใจแวบนึงแต่ว่าต้องกลับมาให้เร็ว ใช่คือมันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมแบบร้องเหมือนซ้ำเนื้อเพราะว่าผมคิดผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ pre-hook หรือว่าท่อน verse หรือท่อนอะไรอยู่ผมก็เลยซ้ำอีกทีนึงว่ามันใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยเออก็เลยแบบหยุดแป๊บนึงเพื่อรอดูว่าอ๋อโอเคมันอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย
เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของ
ใช่ครับผมใช่
เหมือนพี่เจฟเคยพูดว่าถ้าสมมติไมค์อยู่ในมือของพี่เจฟสถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
เออยังพอไปได้ไง
เออ
คือยังยังแบบสมมุติว่าเพลงดับเพลงอะไรอย่างเงี้ยยังไปได้
เออ อืม
คือไมค์ในมือเราเนี่ยเรายื่นไปให้คนดูร้องได้ด้วยเขาอาจจะจำท่อนได้ดีกว่าเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเราช่วยช่วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าคือไมค์ในมือมันเหมือนเป็น power ในมือที่เรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเรา take control ได้อะไรเงี้ยเออไม่ว่าสมมติดนตรีดับหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะ
อืม ครับ
มันอาจจะมีบางทีที่มันแบบเกิน beyond เราไปจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องดูไปตามสถานการณ์แหละ
อ่า แต่ก็ไม่ได้โทษใครใช่ไหมสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
เออ ก็จริงๆมันก็คิดว่าทุกฝ่ายคงทำเต็มที่แล้วแหละแต่ว่ามันมีเรื่องความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นครั้งหน้าคงจะต้องแบบรัดกุมเรื่องเรื่องการส่งแบบ
อืม อืม
เรื่องการประสานงานกับทีมไปไปครับ
ไฟล์ เรื่องการทำ เช็ค recheck อะไรอย่างงี้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สาวก็งงว่ามันนี่ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผมส่งไปนะครับ <laughs> อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันเกิดขึ้นบนเวทีแล้วผมต้องไปต่ออะไรเงี้ย
เออ
กับ moment เพลงของขวัญปีใหม่
ครับ
กับสากล
ครับ
เออเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการพบแฟนเก่ามาเจอกับแฟนใหม่
อ๋อแบบในเรื่องในในใน
อ่าแฟนแซวเออ
ในของแบบภาพภาพยนตร์อะไรอย่างงี้
ใช่ วิมานหนามจิ่งนะอะไรเงี้ยมาเจอกันอ่าอ่า
อ๋อเป็นตัวละครแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจักรวาลมา collab กัน
จากว่ามาสู่ครอบครัวอืม
อ๋อมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนเออผมมองว่าผมมา
<laughs>
support น้องๆเฉยๆใช่
เออได้เห็นกระแสไหมครับ
ก็ก็ดูน่ารักดีครับผมทุกคนก็ดูแบบคอนคอมเมนต์ในเชิงแบบไม่ได้ไปเชิงเชิงแบบเฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบเชิงสร้างสรรค์นี่ก็ก็ดูน่ารักดีครับผมว่า
อืม เออ แต่เขาการันตีว่าไม่แย่งไม่คิดจะแย่งใคร
อ๋อผมผมรักที่สุดคือผมรักตัวเองครับ
เออ โอ้ยคนแพ้ต้องดูแลตัวเองเหรอ
เออคนคนคนที่เขา ถ้าสมมุติว่าเราเจอใครที่เขาเข้ามาครับผมสิ่งนี้เราต้องรักตัวเองก่อนที่รักคนอื่นนี่ผมพูดไปในอะไรมั่วไปหมดเลยใช่ตอนเนี้ยเพื่อเปล่งเปลี่ยนออกจากตรงนี้ใช่
อืม อืม เออ <laughs> ตอนนี้ อืม
อ่าฮะ
กับการที่เขาจิ้นกันแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แบบก็อีทีนน่ารักน่ารัก
เออผมว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่อยู่ในเอ่ออยู่ในขอบเขตที่ความน่ารักอะผมโอเคหมดผมอย่างที่เคยบอกคือหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับเราแค่ทำลำตามหน้าที่ของเราไปใช่ไหมถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า
อืม อืม เออ
แบบใช้คำพูดไม่ดีหรือว่าแบบด่ากันหรือแบบทำร้ายอะไรเงี้ยก็ก็โอเคน่ารักดีครับผมใช่
อืม เออ อืม เหมือนก่อนหน้านี้ที่พูดถึงพี่เก่งว่าอุ้ยติดตามตั้งแต่เขาแรกๆเป็นนักแสดงตอนนี้เขามาไกลแล้วรู้สึกภูมิใจกับพี่เก่งไงบ้าง
ภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆน้องตั้งแต่แบบเริ่มเวิร์กช็อปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องมีของแต่ที่สำคัญที่สุดคือรู้สึกว่าน้องเก่งเป็นคนดีโดยราก
อืม
เออเออเป็นคนที่แบบ
ดูรากเลยเหรอ
เราคุยแล้วรู้สึกเออน้องคนนี้แบบน่ารักจังเลยไม่มีอัตตาตัวตน
เออ
แบบมีความแบบ humble เจอที่ทุกครั้งตั้งแต่วันแรกเจอเขาทุกวันนี้เจอเขาก็เขาก็เหมือนเดิมเขาก็น่ารักเหมือนเดิมใช่
อืม อื
แต่เขาก็บอกของเราเป็นไอดอลเขาด้วยนะด้านร้านร้อง
ม อืม
เออ
เพลงอะไร
โอ้ยเขาเขาร้องดีครับร้องดีใช่แล้วอย่างน้ำปิงเองเราก็เห็นเขาเนี่ยร้องในรายการ
อืม
อ่า
ครับ
เออมาแล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็นแบบเอ่อพระเอก เอ็ม วี นนท์อย่างเงี้ย
อ่
อืม
ใช่
าต้นเหรอ
ตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยก็โอ้น้องเขาก็เติบโตในสายของเขามาจนแบบมาบรรจบกันจนได้ในวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็เก่งครับ
อ่า อืม อืม อืม
แต่ก็จะมีงานข้างหน้าแบบจะคู่กันมันจะมีโอกาสได้เห็นไหม
นี่โลกเหยียบนะ
คือผมไม่จริงๆไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ก็ถ้าสมมติมีเอาที่อะไรที่เราได้ได้ร่วมกันก็ก็ยินดี
อย่างงานเพลงอะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงผมยังทำของตัวเองไม่ทันเลยครับผม <laughs> อยากจะบอกให้
ของเราจะอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ปีปีนี้ปีนี้จะมีกี่ซิงเกิลหลังจาก
ตอนนี้
อ่าจริง
ซิงเกิลปีใหม่ไปแล้ว
ก็ตอนนี้ก็แต่งๆไว้แต่ว่าก็เดี๋ยวรอรอดูว่ายังไงเพราะว่าจริงๆช่วงต้นปีห้าเดือนแรกหกเดือนแรกนี่เป็นอะไรที่แบบตารางแน่นมาก
อืม
แล้วก็มันมีถ่ายหลายๆอย่าง
อ่า
ในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นต้อง manage ทั้งเรื่องร่างกายเรื่องเรื่องทำเพลงเรื่อง part งานแสดงเรื่อง part รายการอย่างนี้ด้วยใช่
ที่ที่ที่ตั้งใจไว้ปีนี้เราจะได้ฟังเพลงเจฟกี่ซิงเกิลสักประมาณ
คิดไม่ออกเลยฮะอ่า
เออวาเลนไทน์ต้องมาสักเพลงแล้วนะเจฟ
ไทยไงปีใหม่มาแล้วไง
วันนี้ต้องมีเพลงรักปะ
เออใช่น่าจะต้องมาสักเพลงแล้ววาเลนไทน์อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วอ่าลองดูลองดูก็คิดว่าอย่างน้อยก็ยังต่ำๆก็ต้องมีสี่ไหม
อ่า
อ่
อ่าใช่
เออสี่ห้าอะไรเงี้ย
า
อ่าสิไตรมาสละหนึ่งเพลง
เออก็อยากทำบั้มด้วยอะไรแต่ว่าอยากจะแบบใช้เวลาแป๊บนึงเพราะเพิ่งปล่อย
เออ
อี พี มา
เราไปในเทศกาลไหนบ้างคะวาเลนไทน์สงกรานต์ลอยกระทงเอาคริสต์มาส
ใช่ อ่ามีกระทงอ่า อ่า
โอ้ยสงกรานต์นี่ต้องเป็นยังไงต้องแบบโยโย
ปีใหม่
เอ
โยโย
ออย่างนี้เลย
หลายๆคนก็อยากเห็นนะ
ยังไม่เคยเห็นเลยนะ
เออ
เออใช่
แนวใหม่ๆเออ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เออ
เออคุณต้องลองทำ
จะมีไหม
เออ
เอออาจจะอาจจะมีก็ได้นะ
เออ
สงกรานต์เจฟซาเตอร์ต้องแบบชื่อเพลงอะไรเดียว
เออ
ของขวัญวันสงกรานต์
เออ
ลา
อย่างแรกพี่พี่เจต้องพูดว่า มา มา
มา
มา
เออ
อะไรอ่ะ
ดีเจไงมาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรดีเจเจฟซาเตอร์นะครับผมมา
เอ
มามา
เออประมาณนั้นแหละ
อได้ไหม
ผมนี่เป็นคนที่ให้พี่ให้ทำอะไรผมก็ทำนะ
เออ
เออ
อยากขออัปเดตอ่าโปรเจกต์
เด็ก Running Man เนี่ย
อืม Running Man
Running Man ไปถึงไหนแล้วยังไงเจฟ
อ่า โอ้โหถ่ายทุก อี พี คือแบบสุดทุก อี พี เราถ่ายกันแบบสนุกมากนะครับเป็นเป็นเป็น
อืม
อี พี ที่สนุกมากในหลายๆทุกๆ อี พี ที่ถ่ายมาแล้วก็คือเกมก็ เหมือนที่เราเคยดูเลยอ่ะเออแบบแบบ
อ่า
ทุ่ม production อะไรทุกบางทีกล้องแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าสนุกแน่นอน
อืม
กับสิ่งที่เกิดที่ทุกคนจะได้ดูครับ
ทุลักทุเลยังไงบ้าง
เจอ มันจะต้องเตรียมตัวเออใช่นั่นแหละความ
จริง ในเนี้ย
อืม
ความที่แบบ
ทุลักทุเลสุดนะ
อะไรที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็คือได้เห็นแน่นอน
เออ
อืม
สภาพที่แย่ที่สุดของทุกคน
เออ
ว้าว
ในสภาพที่แบบเปียก
เออ
มอม
อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ได้เห็นแน่นอน
มอม
เราต้อง save ตัวเองยังไงเจฟเพราะเรามีงานเยอะที่ต้องทำไงมันจะต้องดูแลตัวเอง
ต้อง save ตัวเองด้วยใช่ก็ต้องแบบว่ามีสติตลอดเวลาว่า เฮ้ย เดี๋ยวมีงานอื่นนะเว้ย
เออเออ
อะไรเงี้ยก็ก็ต้องแบบคุมสติตัวเองด้วยในการเล่นเกมต่างๆอะไรเงี้ยแต่เขา save เราด้วยแหละเขา save เรา
อืม
สำหรับเจมี่เห็นใครตึงสุด
ด้วยมาก อะไรครับ
ใครเป็นตัวตึงมาก
ตัวตึงในรายการ
เออตัวตึงสุดในเนี่ย
บอกไม่ได้บอก spoil อ่ะ
เออ
เออแต่ก็มีแหละคนที่ทุกคนทุกคนรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยไม่อยาก spoil อ่ะเอาข้ามคำถามนี้เลย
รอดูแล้วกัน
<laughs> โอเคครับ
แล้วจะได้ดูจะได้ดูเร็วๆนี้ใช่ไหมเจฟ
เออผมว่าได้ได้ดูเร็วนี้แน่นอนครับผมใช่เพราะว่าถ่ายไปหลาย
อืม
อี พี แล้ว
ครับ
โอเคไหม
โอเคครั
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ครับอินเสิร์ตนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่เจฟกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอแนวนอนอีกรูปนะคะหนึ่งสองขอบคุณครับ